ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขา ชาจะรักเขาไหมถ้าเขาเปลี่ยนไปชาจะรักเขาไหมอะไรเงี้ยพี่อนุชาก็บอกว่ารักสิทำไมจะไม่รักล่ะถึงเธอจะเป็นยังไงแบบไหนฉันก็รักแม้กระทั่งเธอตายไปแล้วฉันยังรักพี่ชาพูดอย่างนั้นฉันสัญญาในเวลานั้นพี่ชาก็พยายามเพ่งเพ่งพอเพ่งเท่านั้นเห็นเลยว่า คนที่มาเมื่อคืนสองคืนนั้นน่ะ คือคนในรูปทั้งหมดเลย
เฮ้ย
ตายไป2 วันคือ รถเนี่ยผ่าไฟแดงรถตู้ผ่าไฟแดงทำให้โดนรถพวกขนอ้อยอ่ะชน
ครับครับ อือหืออือหือ
ตายทั้งคัน พี่อนุชาบอกว่าทุกวันนี้ พี่เดือนเนี่ย ยังอยู่กับเขา
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เอาละฮะวันนี้เทปพิเศษนะครับ มีต้องเรียกว่าเป็นขวัญใจนะเกี่ยวกับช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนที่หลายๆคนถามถึงทุกสัปดาห์ ถ้าไม่มาเล่าเนี่ยผมจะโดนด่าเป็นประจำนะ <laughs> คนนี้นะสำหรับต้อนรับพี่หนึ่งอาจารย์หมอครับครับผมเอาละฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเนตรครับสวัสดีครับ
นะ อาจจะเคยได้เห็นหน้าเห็นตามาบ้างแล้ว หรือหลายๆท่านยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยรูปหล่อเลยนะฮะ
ครับ ยังไม่ได้เจียครับหล่อยังไม่ได้เจีย
<laughs> วันนี้ก็เช่นเคยฮะพี่หนึ่งก็จะเป็น คนคนหนึ่งที่มีหลายๆคนส่งเรื่องมาให้เล่ามากเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญในโทรศัพท์ก็จะแห้งๆไปแล้วแหละเพราะว่าคนที่ทักมาเนี่ยก็จะส่งเรื่องหลากหลายมาพี่หนึ่งก็จะคอยคัดเรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันจันทร์และวันอังคาร
ครับ
และก็รวมถึงในวันนี้ด้วยพี่หนึ่งก็นำเรื่องมา
ครับ ครับ
เรื่องที่จะเล่าเป็นเรื่องอะไรพี่หนึ่งเชิญเลยครับพี่
ก็เป็นเรื่องที่ทางบ้านก็ส่งมาให้ครับก็เป็นเรื่องที่ทาง ขอเอ่ยชื่อนะเพราะว่าพี่อนุญาตแล้วเขาชื่อพี่อนุชานะครับ
ได้ครับครับ อนุชา
พี่อนุชาเนี่ยเป็นคนที่ผมจะต้องให้กำลังใจนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเจออะไรที่มันหนักนะครับแล้วก็
อืม อืม
เวลาที่เขาเล่าเนี่ยเราจะต้องรวบรวมนะฮะรวบรวม คำพูดของเขาการเรียงคำการอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารมาก
อ๋อเหมือนเขาไปเจออะไรมาหนักๆแล้วก็คำพูดคำจาเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียบเรียงหรือ
นะครับ ก็คือ
เล่าเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ที
ก็ใช้คำว่าจิตเตลิดดีกว่าจิตเตลิดไปนะฮะ
อ๋อ ครับพี่
ก็ เรื่องราวในผ่านมากี่ปีผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งมานะฮะก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้
ครับ
พี่อนุชาเนี่ยเป็นคนอุบลนะ
อืม
อุบลราชธานีแล้วเขาก็ เป็นคนที่อาภัพนะ
อืม
อาภัพมากก็คือไม่มีพ่อไม่มีแม่นะฮะด้วยความที่เด็กคนเนี้ยสมัยเด็กเขาเนี้ยนะฮะคือเขาอายุน้อยกว่าผมด้วยแหละนะฮะคนเนี้ยเขา
ครับ
อยู่กับยาย
อืม
นะพ่อแม่เขาแยกทางกันแล้วก็หายกันไปเลยนะหายไปเลยแล้วก็จากนั้นเนี่ย ตัวพี่อนุชาเนี่ยเขาก็อยู่กับยายมาจนโตเลยนะครับเรียนจบจนโต
อืม
แล้วก็ได้เข้ามาทำงานในที่ อยุธยา
ครับ
นะครับอยู่ที่โรจนะนะฮะอุตสาหกรรมไฮเทคเนี่ยสองที่เนี่ยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วด้วยความที่ พี่เขาเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีเลย
อืม
เขาบอกเองนะว่าหน้าตาเขาไม่ดีเลยก็คือด้วยคุณลักษณะคือเป็นคนที่ไม่กล้าออกสังคมเท่าไหร่
อืม
แล้วในสมัยที่เขายังไม่เจออะไรหนักๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วขี้อายพูดน้อยแล้วเขาได้ไปทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในอุตสาหกรรมดังกล่าวเนี่ย
อืม ครับ
เขา ได้อยู่ในแผนกซ่อมบำรุงก็คือ maintenance นะฮะพวก service maintenance เนี่ย
อืม
ทีนี้ว่าเขาได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็ผู้หญิงท่านนี้ผมขอใช้นามสมมุติแล้วกันนะฮะว่า
อืม
พี่เดือนแล้วกันนะพี่เดือน
ครับ
เนี่ย เป็นผู้หญิงที่ อาภัพรักต้องใช้คำนี้
อืม
นะเพราะว่าเขา เป็นเมียน้อยโดยไม่ตั้งใจ
อื
เป็นเมียน้อยโดยไม่ตั้งใจนะครับทำให้
มครับครับ
เขาก็ต้องเลิกกับสามีเขาแล้วก็มีลูกติดมาหนึ่งคน
อืม
แต่ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยส่วนพี่อนุชาเนี่ยเขาไป service เครื่องจักรของพี่เดือนประจำก็ได้คุยพอคุยมากๆเข้าเนี่ยมันก็เกิดเป็นความผูกพันนะ
อืม
เกิดเป็นความผูกพันเกิดเป็น คุยกันถูกคอแหละนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆในไลน์แซว
ครับ
ทำให้ทุกอย่างมันเริ่มที่จะลงตัวในเรื่องของความรักนะครับทั้งคู่ก็ได้คุยเรื่องส่วนตัวของกันและกัน ก็ได้รู้ว่าโอเคพื้นฐานของพี่อนุชาเป็นอย่างนี้นะพื้นฐานของพี่เดือนเป็นอย่างนี้นะทั้งคู่ ยอมรับในกันและกัน
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่พี่เดือนเป็นผู้หญิงที่พลาดมาก่อน
อืม
ทำให้ต้องการพิสูจน์หลายอย่างนะครับทำให้พี่เดือนก็บอกว่าเอ้ยถ้าเธอชอบฉันจริง เธอก็ ให้คนมาสู่ขอฉัน
อืม
แต่การสู่ขอแค่ 20,000 นะ
ครับ
โดยการสู่ขอเพียงแค่ผูกข้อไม้ข้อมือเท่านั้นเองผูกข้อไม้ข้อมือและก็ต้องการที่จะไปดูบ้านของพี่อนุชาว่า
อ่า อืม
อยู่กับยายจริงๆไหม
อืม
นะโดยที่ว่า วันแรกเนี่ย พี่เดือนเนี่ยเขาให้เข้าไปหาพ่อแม่พี่เดือนที่ขอนแก่นก่อน
ครับ
เข้าไปดูเข้าไปแนะนำตัวแหละ แล้วจากนั้นเนื่องจากบ้านพี่เดือนเขาเป็นบ้านที่ ครอบครัวค่อนข้างใหญ่นะฮะโดยบ้านพี่เดือนเนี่ยก็อยู่กัน4คนนะฮะ4คนก็คือมีพ่อมีแม่เขามีพี่เดือนและลูกเขา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีก3คนนะฮะอีก3คนก็เป็นพี่น้องข้างๆกันที่บ้านใกล้ๆกันแล้วก็มีอีก2คนนะครับก็บ้านใกล้ๆกัน
อืม ครับ
ในเวลานั้นเขาก็ไปคุยไปทักทายกันและตกลงว่า จะแต่งงานกันแล้ว
อืม
จะผูกข้อไม้ข้อมือแล้วและจะต้องขอไปดูที่อุบล
อืม
ในวันนั้นเขาก็เหมารถตู้เลยนะเหมารถตู้เลยที่ว่า
ครับ
พี่อนุชาเนี่ยนะครับเขาก็ มีรถส่วนตัวนะแต่ด้วยความที่ตาไม่ดี
อืม
สายตานี่คือแว่นหนามากสั้นมากนะฮะแล้วก็ เพื่อนมีเพื่อนสนิทนะครับเพื่อนสนิทก็ไปด้วยก็ให้เพื่อนสนิทสองคนขับรถ
ครับ
นะครับแล้วก็ขับรถตามกันไปรถตู้ขับตามไปจนถึงอุบล แล้วก็ได้ไปเจอยายเขาจริงๆบ้านเป็นอย่างนั้นจริงๆตามที่พูดเป๊ะตรงปกนะฮะแล้วจากนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็เลยโอเคเดี๋ยว นัดหมายวันแต่ง
อืม
แล้วก่อนที่นัดหมายวันแต่งเนี่ยเขาก็วางแผนไว้เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่งก็จะแต่งกันใช่ไหมฮะเขาก็ มีอีกวันหนึ่งเขาก็อยากไปหายายอีกครั้งหนึ่ง
อืม
โดยที่วันนั้นเขาก็เหมารถตู้ไปที่อุบลเพราะต้องบอกก่อนว่าที่อุบลเนี่ย
ครับ
สถานที่ตรงนั้นน่ะ ของพี่เขาเนี่ย มันสวยมันติดเขื่อนติดอะไรเนี่ยทำให้บ้านที่ขอนแก่นเขาอยากไปดูบ่อยๆเขาอยากไปเที่ยวไปดูอะไรเงี้ยเขาก็ไปอีกวันหนึ่งก่อนที่จะแต่งงาน2วันนะ
อืม ครับ อืม
ก่อนที่งาน2วันนะครับจากนั้นเขาก็ คุยกันและวันนั้นพี่อนุชาก็เลยว่าอ้าวถ้าไหนๆก็มาแล้ว ก็ อีก2วันเนี่ยจะตามไปนะเดี๋ยวพายายไปด้วยแล้วก็
ครับ
มัดจำเจ้าสาว
อื ม อืมอืม
10,000ก็คือยอดมัน 20,000ก็ให้10,000ให้ไป10,000แล้ววันนั้นมันเป็นความรู้สึกว่า
ครับ
ไอ้ความที่เป็นมีแฟนครั้งแรกอะนะ
อืม
คนมีแฟนครั้งแรกก็มีแล้วก็จะฝากไปที่แฟนแฟนแฟนนั้นก็เลยฝากทั้งกระเป๋าตังค์ฝากทั้งโทรศัพท์
ทุกอย่าง
ทุกอย่างไว้ที่พี่เดือนหมดเลยแล้วพี่เดือนก็กลับไปที่ขอนแก่นแหละ
อืม
ในขณะที่อีก2วันก็จะตามไปนะตามไปขอนแก่นก็ให้เพื่อนเนี่ย2คนเนี่ย ขับรถให้
อืม
รถเขาเป็นรถ4ประตูนะรถ4 ประตูแล้วก็
ครับ
โดยที่ ยายเนี่ยนั่งหน้านะครับแล้วก็พี่เขานั่งหลัง2คนกับเพื่อนเขานะครับแล้วก็คนขับรถคือเพื่อนเขาคนขับรถไปนะครับในวันที่ขับรถไปจากอุบลเนี่ยไปขอนแก่นระยะทางมันไม่ใกล้ไง
อืม ครับ
พอขับไปถึงมันก็มืด นะครับมืดก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะ พอไปถึงเวลานั้นเนี่ยด้วยความที่ทาง พี่อนุชาเนี่ยพอขับไปถึงแล้วเพื่อนเขาเปิดไฟสูงสาดเข้าไปในบ้าน
อืม
เขาเห็นเลยว่ามันไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
ไฟเฟยไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นไอตอนนั้นพี่อนุชาคือใจแป้วแล้วแหละแล้วเพื่อนคนขับก็บอกอ้าวเฮ้ยมานี่ไม่มีอะไรเลยว่ะ
เออ
เอาไงดีวะเนี่ย จากนั้นพี่อนุชาก็บอกอ๋อช่างมัน โดนเทแล้วล่ะคิดในใจงั้นอ่ะก็เลยกลับรถ
อืม
ขณะที่กลับรถเนี่ยยายเขาก็ยังหลับอยู่นะครับแล้วก็เพื่อนของเขาที่นั่งมาด้วยก็หลับอยู่ข้างๆกัน
อืม
แล้วขณะที่กลับรถเนี่ยเพื่อนตื่น
ครับ
เพื่อนเขาตื่นขึ้นมาก็บอกเฮ้ยถึงไหนแล้ววะเนี่ย ถึงไหนแล้ววะเนี่ย แล้วจากนั้นก็ไม่มีใครตอบอะไรเพื่อนก็หันไปข้างหลัง
อืม อืม
เฮ้ยมึงไปไหนมึงจะไปไหนเนี่ย เขาปิดไฟมืดเขาไม่รับมึงแล้วกลับดีกว่าบอกปิดไฟอะไรเล่าไฟเปิดหมดเลยเขาก็เลยมองกระจกหลังแล้วพี่ชายก็หันไปมองกระจกหลังคือไฟเนี่ย
เอา
มีแสงสีคือไฟแต่งงานอะ
อืม
พรึบทั้งบ้านเลยอะ แล้วเขาบอกเฮ้ยสงสัยไฟตกเว้ยไฟดับเว้ยแต่เพื่อนเนี่ยไอ้คนนั้นขับเฮ้ยกูสาดไฟสูงเข้ามานะเว้ย
อืม
ไม่มีใครไม่มีไฟไม่มีหลอดอะไรเลย เขาเลยไม่เป็นไรไม่คิดอะไรเยอะ
อ่า
ก็เลยกลับรถเข้าไป
ครับ
ขณะที่ขับรถเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปถึงหน้างาน ก็เห็นคนแบบ กินข้าวกันอยู่จัดไฟ เตรียมงานอ่ะพูดว่าเตรียมงานอะไรฮะเพราะอีกวันนี้จะแต่งอ่ะเตรียมงานเตรียมอะไรพร้อมเลย
อืมอืม
ขนาดวันเดียวกันอ่ะเขาก็ไปนอนวันนั้นก็ไปคุยแล้วก็ทางพี่เดือน เนี่ยคือมาเจอพี่อนุชาดีใจมากเลยนะวิ่งมาแบบเหมือนคนไม่ได้เจอกันเป็นปีอ่ะร้องไห้มากอดเลย
อืม
ร้องไห้มากอดแล้วบอกว่า อนุชา ดีใจยังเลยที่มาเนี่ยดีใจมากเลยเนี่ย แล้วก็เขาก็ดึงกันไปคุยไงเดินคุยว่าแนะนำอะไรต่อใครแนะนำญาติที่อยู่ในบ้านด้วยนะที่ไม่ได้ไปที่ไม่ได้รถตู้ญาติที่ตรงนั้นเนี่ยแนะนำให้ลุงคนนั้นลุงนี้แล้วจากนั้นก็เดินไปข้างหลังบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ไปคุยส่วนตัวกับหนุ่มกับหนิงแล้วก็คุยกันว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมเนี่ยเขา
อืม
ชาจะรักเขาไหมถ้าเขาเปลี่ยนไปชาจะรักเขาไหมอะไรเงี้ยพี่อนุชาก็บอกว่ารักสิทำไมจะไม่รักล่ะถึงเธอจะเป็นยังไงแบบไหนฉันก็รักแม้กระทั่งเธอตายไปแล้วฉันยังรักพี่ชาพูดอย่างนั้นฉันสัญญา
อืม อ๋ออ๋อ อืม
พูดอย่างนั้นเลยนะทำให้พี่เดือน เนี่ยโอ้โห ยิ่งร้องไห้ยิ่งกอดกันก็บอกเฮ้ย แต่ตอนนั้นพี่อนุชาคิดอยู่ในใจว่าทำไมเดือนต้องพูดอย่างนี้ด้วย
เออ
ทำไมต้องพูดอย่างเงี้ย
แปลก
แต่ด้วยตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรไง
ๆอืม
เพราะทุกอย่าง มันพร้อมที่จะแต่งแล้วอ่ะเขาไม่คิดอะไร
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยด้วยความที่ยายเขานั่งรถนาน
อืม
ก็เลย ยายเนี่ยขึ้นไปนอนข้างบน นอนชั้นบนส่วนข้างล่างก็ บางคนก็จัดโต๊ะจัดของจัดอะไรอ่ะ ไอ้ผ้าถุงผ้าขาวม้าอะไรพวกนี้จัดสายสิญจน์น่ะอยู่ข้างล่างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
อืม อืม
กินข้าวกัน พี่อนุชาก็นั่งกินข้าวด้วยนะ
ครับ
ก็กินข้าวคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้ และเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะมีอยู่ 4-5 คน
อืม
นะที่อยู่ในบ้านนะ 4-5 คนแล้วก็มีญาติคนหนึ่งก็พาไปดูในสวนในไร่ของเขาอะ ไปชี้ว่าเขตเขาอยู่ตรงนี้นะจะทำตรงนี้คือวางแผนน่ะ
ครับ
ว่าถ้าวันหนึ่งแต่งแล้วเนี่ย พี่อนุชาจะมีความคิดอะไรไหมว่าจะทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็
อืมอืมอืม
ออกความคิดเห็นกันไปนะครับด้วยความที่วันนั้นน่ะมันเป็นวันศุกร์ดิบเนาะ
ครับ
ก็เตรียมงาน
ก่อนจะแต่ง
ก็ช่วงก่อนประมาณสัก3 ทุ่มนะ2-3 ทุ่ม
อืม อืม
ก็จะมีคนทยอยเดินเข้ามา
อืม
คือคนเมื่อคืนนั่นแหละที่เห็นน่ะทยอยเราก็มาช่วยกันจัดแขวนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพรุ่งนี้เช้าจะแต่งแล้วอะนะครับแขวนเสร็จปุ๊บ
อ่า อ่า
ยายก็อาการยังไม่ดีขึ้นยังปวดท้องอยู่ไงนั่งแล้วลมมันขึ้นน่ะนั่งนานลมขึ้นยายก็ขึ้นไปนอนข้างบน
ครับ
เหมือนเดิม ต้องบอกว่านอนข้างบนเนี่ยมันจะมีม่านกั้น นะครับเป็นคือบ้านก็โล่งๆยาวๆไง
อืม
แล้วก็การกั้นคือการกั้นด้วยม่านด้วยตู้อะไรพวกนี้นะกั้นด้วยม่านด้วยตู้แล้วทีนี้ด้วยความที่เวลานั้นเนี่ย ยายเขาขึ้นไปนอนห้องด้านหน้านะครับด้านหน้าก็นอนข้างบน แล้วจากนั้นเนี่ย เช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ
ยายเนี่ยก็เดินลงมาไงก็เดินลงมาให้พรแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
อ่า
นะอาการยังไม่ดีขึ้นแล้วทีนี้ยายก็กลัวว่าไอ้โซนหน้าริมถนนเนี่ยไอ้ริมทางลงเนี่ยบันไดทางลงเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนขึ้นไปยังไงหรือเปล่าเขาก็เลยไปนอนในห้อง
อ่า อ่า อืม
ที่มันเป็นตู้บังอ่ะ
ครับ
เหมือนกันอายอ่ะตู้บังแล้วข้างล่างเขาก็ทำพิธีโดยการผูกข้อไม้ข้อมือพี่ชายก็ผูกเป็นมัดเลยนะผูกคนนั้นก็ผูกแล้วก็ อะไรให้ศีลให้พรกันไปแล้วให้ศีลให้พรกันไป
ครับ
สักพักหนึ่งเนี่ยเขาผูกเสร็จอะไรเสร็จเขาก็กินข้าวกินอะไรกันไงกินข้าวกินอะไรก็คนก็เต็มเลย ได้ยินเสียงยาย
หืม
ได้ยินเสียงยายข้างบน
อ่า
เรียก
อืม
ประมาณว่าเฮ้ยช่วยกูด้ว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 ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยอะไรเงี้ยแกก็ตกใจไงว่า
เออ ครับ
ยายเป็นอะไรบ้างวะยายกูไปแล้วก็วิ่งขึ้นไปสองคน แกกับเพื่อนแกขึ้นไป แล้วก็เข้าไปในช่องตู้ พอไปช่องตู้เดี๋ยวก็มันเป็นห้องแล้วก็ มันเป็น อะไรอะ หน้าต่างสวิงอะสองข้างลักษณะ
อ่าอ่า อ่าครับ ครับ
หัวนอนกับด้านข้างตัวเนี่ยแล้วตรงนั้นแกคงร้อนอ่ะแกก็ไปเปิดนะครับไปเปิดหน้าต่างแง้มๆแสงไฟมันก็เข้ามาใช่ไหม
มา อืม
แล้วแกก็เห็
หืม
นรูป
ครับ
บรรพบุรุษของคนที่นั่น โดยที่บรรพบุรุษของเขาเนี่ยเขาไม่ได้วางทีรูปทีรูปรูปนี้นะเขาจะวางเหมือนเป็นหมู่คณะเป็นลักษณะเหมือนกับพีระมิดอะโดยที่เขาจะเอาลูกกลมๆตัดกลมๆวาง1วาง2วาง3วาง4อย่างเงี้ย
อ่า
เรียงลงมาเรียงลงมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ยายเขาเห็นแล้วเขาจำได้ไง
อืม
คือต้องบอกว่าตาของยายสายตาของยายดีกว่าพี่อนุชา
ครับ
เพราะพี่อนุชาสายตาสั้นมากในเวลานั้นพี่อนุชาเขาพยายามเพ่งเพ่งพอเพ่งเท่านั้นเห็นเลยว่า คนที่มาเมื่อคืน2คืนนั้นน่ะ คือคนในรูปทั้งหมดเลย
เฮ้ย
7-8 คน 7-8 คน
โอ้โห
ที่ไม่ได้ไปบ้านแกนะ
อ่า
ตอนแรกแกตกใจครับตกใจแกก็รีบอุ้มยายไงยายไปเลยไปเลยลูกไปเลยลูกกลัวยายกลัวยายกลัวก็ประคองกันมาขณะที่กำลังประคองกันมาเตรียมที่จะอุ้มอ่ะนะเตรียมที่จะอุ้มอ่ะ
อ่าอ่า
เสียงแต่ข้างนอกมันดัง
อืม
เสียงแต่ลมดังแป๊ นดังลั่นเลยนะแป้นแป้นกดค้างอ่ะ
อืม
แกเฮ้ยมันมีอะไรวะแกก็พยายามอุ้มประคองยายแกลงมาไงทุลักทุเลอ่ะ
ครับ
แล้วเพื่อนก็ลงมาขณะลงมาแกก็เห็นว่าพี่เดือนเจ้าสาวแกกับคน 3-4 คนน่ะโดยที่แกพยายามจะพูดว่าเขาเห็นอะไรแต่ว่าเสียงแต้มดังก่อนทำให้พี่เดือนเนี่ยเดินออกไปข้างนอกกับคน 3-4 คนน่ะออกไปหน้าประตูไปที่แต่รถ
อืมอืม ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ย แกก็เห็นว่าพี่เดือนไปแล้วคนในบ้านเนี่ยไม่เหลือเลยนะ
อืม
หายหมดเลย
อืม
และแต่เห็นพี่เดือนไป1 2 3 คนเดินออกไปไง
ครับครับ
แล้วจากนั้นแกก็พยายามมองรอบๆว่าแกก็เห็นยายก็เห็นยายก็กลัว แล้วจากนั้นที่แกงงที่สุดก็คือว่าไอตอนที่ตั้ง โต๊ะตั้งนู่นนั่นนี่ตั้งอ่ะ
อืมอืม
มันไม่มี
อืม
ถ้วยจงถ้วยจานไม่มีโต๊ะเตอะไม่มี
อ่า
คือมันเป็นบ้านโล่งๆโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยแต่เสียงแต่ยังดังอยู่นะ
อ่า แต่รถ
แต่รถยังดังอยู่นะแป้งคือมีคนตั้งใจกดดังเลยอ่ะจากนั้นแกบอกยายยายรอหนูอยู่นี่นะรอหนูอยู่นี่นะแกก็เดินไปเดินตามพี่เดือนไปโดยที่พี่เดือนออกไปแล้วพักหนึ่งแล้วนะ
อืมอืมอืม อืม
เดินไปตามว่าแล้วจากนั้นเนี่ย พอแกออกไปกับเพื่อนสองคน แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ดูยายอยู่
อืม
ออกไปเพื่อนสองคน จากนั้นเนี่ยคนในรถอ่ะชี้หน้าเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะ คือไม่ได้ลงจากรถนะมึงเป็นใครอ่ะ ขโมยเหรอมึงขโมยเหรอได้ยิงไส้แตกนะมึงคือด่าแบบ
อ่าอ่า
พี่อนุชากับเพื่อนเนี่ยเปล่าครับยกมือทั้งคู่เปล่าผมมา คือพูดเสียงสั่นเลยผมมาแต่งงานผมมาแต่งงานกับเดือนมึงแต่งกับใครแต่งเดือนแต่งกับเดือนแต่งกับเดือน ในเวลานั้นคือแบบแกก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมอย่างนี้วะเกิดอะไรขึ้นวะมึงเมื่อขโมยอะไรเปล่าแล้วจากนั้นคือทำท่าเหมือนจะมีปืนน่ะแล้วเดินดิ่งดิ่งเข้ามาสองคนผู้ชายกับผู้หญิงคนนึง
อืม ครับ
แกก็แบบเหมือนประมาณว่าทั้งสามคนล้อมอ่ะแล้วแกก็แสดงความรู้สึกว่าผมแต่งงานจริงๆมาแต่งงานดูฝ้ายที่ข้อมือสิ
อ่า
พอชูฝ้ายที่ข้อมือ
อืม
ไม่มีฝ้าย
เอ้า
ไม่มีฝ้ายที่ข้อมือเลยทั้งสองข้าง
เฮ้ย
แกก็เลยแบบอึ้งไปใหญ่เลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนก็ตกใจหน้าซีดไงแล้วจากนั้นพี่ใจเย็นๆใจเย็นยายอยู่ในบ้านยายอยู่ในบ้านพอเข้ามาเนี่ยก็เจอยายกับเพื่อนเขาเนี่ย คือแบบขนเขินหัวลุกยายก็ตัวสั่นเพื่อนเนี่ยเหมือนเจออะไร
อื ม
เพื่อนเนี่ยเหมือนเจออะไรแล้วแกก็ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะจากนั้นแกก็พยายามอธิบายด้วยเสียงสั่น
อืมอืม
แล้วจากนั้นเขาบอกมึงจะแต่งได้ไงมึงขโมยอะไรก็ยอมรับมามึงจะแต่งได้ไงเพราะอีเดือนเพิ่งตายไป
ครับ
แกก็ตกใจตายได้ยังไง
อื ม
ตายได้ยังไง แล้วเขาก็เล่าให้ฟังญาติของพี่เดือนที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งอ่ะ
อ่า
มา ทำงานศพให้
ครับ
แล้วเข้ามาที่นี่แล้วบังเอิญเห็นรถกระบะ เขานึกว่าเป็นขโมย
อืม
พี่เดือนเนี่ยตาย2 วัน
โอ้โห
ตายไป2 วันคือ รถเนี่ยผ่าไฟแดงรถตู้ผ่าไฟแดงทำให้โดน รถขน พวกขนอ้อยอ่ะชน
ครับครับ อืมอืม
ตายทั้งคัน เท่ากับบ้านนั้นน่ะกับบ้านข้างๆสองข้างเนี่ย ตายหมดไม่มีเหลือ
โอ้โห
และ คนทั้งหมดเนี่ย ศพทั้งหมดอยู่ที่วัดเวลานี้
อ๋อ
แล้ววัดเนี่ย ห่างจากบ้านเขาเนี่ยประมาณ10 กิโลเพราะเป็นวัดประจำตระกูลของเขา
อืมอืม
คือบ้านนี้ไม่มีใครอยู่
อื
ไม่มีใครเลย
ม
เท่านั้นแหละพี่เขาก็เลยแบบว่าเหมือนทำใจไม่ได้
อืม
และที่สำคัญนะ พี่อนุชาบอกว่าทุกวันนี้ พี่เดือนเนี่ยยังอยู่กับเขา
โอ้โห
เขาบอกทุกครั้งที่เขานอนเขารู้สึกเลยว่ามีพี่เดือนเนี่ยมากอดข้างหลังแล้วเวลาไปทำงานหรือขับมอเตอร์ไซค์หลายๆคนจะทักว่าเอาสาวที่ไหนนั่งมาด้วย
อ๋อ อ่า
ครับผมนี่คือเรื่องราวของพี่อนุชานะผมขอเป็นกำลังใจให้พี่อนุชานะเพราะว่า
อืม
คือผมไม่ได้บูลลี่เขานะแต่ว่าเขาหวาดระแวง
อืมอืม ครับ
แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยทั้งรักและกลัว
อื
ครับผม
ม เป็นเราเรา ก็คิดนะพี่หนึ่งนะอาจจะแบบสติหลุดไปได้เพราะว่า
ใช่ หลุด
เฮ้ย มันแปลกมากกับเรื่องนี้คือมันเหมือนมีงานแต่งจริงๆแต่สุดท้ายแล้วผู้หญิงมาพูดแปลกๆว่าถ้าอะไรมันเปลี่ยนไปพี่จะทิ้งหนูนะ
ใช่ ใช่ แล้วสัญญาเรียบร้อยเลยและอีกอย่างหนึ่งคือ
อ่า อื ม
มันเหมือนกับอยู่คนละมิติ ในเวลานั้นนะ
อดคิดไม่ได้ถึงคำสัญญานั้นว่า
ใช่
ถึงน้องตายพี่ก็รัก
ถูกต้อง
เนี่ยคำเนี้ย
ทุกวันนี้แกยังอยู่นะแล้วทุกวันนี้ หมายถึงพี่เดือนนะก็ยังอยู่กับแกนะที่แกบอกนะครับผม
อ่าอ่า โอ้โห ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่เขาถึงเล่า ไม่ประติดประต่อนักเพราะว่า
ใช่
มันต้องมีความกลัวเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ทำให้ พอเล่าไปมันรู้สึกถึงวันนั้น
มันรู้สึกแล้วก็ มันไม่ต่อเนื่องในการเล่าไม่สมมติ
สี่คนเลยนะพี่หนึ่งที่เจอ
ใช่
ยายเพื่อนอีกสองแล้วก็คนขับรถ
ครับ ใช่ใช่
โอ้โห
คนขับรถกับเพื่อนเขานั่นแหละในกลุ่มนั่นแหละ
อือหือ
ครับผม
เอาละฮะกับเรื่องเล่าที่นำมาฝากกันในวันนี้เนาะกับเรื่องเล่าก็มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังฮะพี่หนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องนี้ด้วยมันเป็นเรื่องราวที่โอ้โหเป็นใครใครก็ช็อกนะกับสิ่งนี้
ครับ
นะฮะก่อนจะจบกันไปในวันนี้นะพี่หนึ่งฝากหน่อยนี่ผลิตภัณฑ์ดีๆ นาวาสกินพี่หนึ่งเชิญครับพี่
ครับนาวาสกินนะครับนอกจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่กันแดดได้ดีแล้วนะครับ และยังเป็นตัวบำรุงผิวหน้าได้ด้วยนะครับคือสามารถปกปิดริ้วรอยได้นะฮะเพราะมีสารสกัดจากเกาหลีเป็นสารสกัดนมแพะนะครับสารสกัดแต่ละตัวเราเอามาจากเกาหลีและตอนนี้หลายๆท่านที่ได้ไปใช้นะ
อืม อืม อ่า
ก็จะบอกเลยว่าติดใจมากเพราะว่าทาเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มระดับความใสความสว่างกับผิวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับผมเป็นแป้งรองพื้นได้สบายเลยนะผมบอกเลย
อืม อืม อ่ามันเหมือนมันมีครีมบำรุงผิวอยู่ด้วย
มีด้วยครับมีด้วย
อ่านะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่หนึ่ง
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหม
อ่า
ตามไปดูที่ในเพจนาวาสกินแล้วกันนะครับก็จะแจ้งอยู่ในเพจเนาะ
อ่า โอเคเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอนะเป็นเพจนาวาสกินแล้วก็รวมถึง
นะครับผม
เบอร์โทรศัพท์พี่หนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องบ้านด้วย
ครับ ใช่บ้านมือสองถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม
ใครที่ อ่า โอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับครั
ครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ